การทำเกษตรความยั่งยืนว่าพี่น้อง ตอนนี้ผมกล้าหัวเราะได้เลยครับพี่น้อง ใครจะว่าทำเกษตร ยากจนเป็นหนี้เป็นสินครัวเรือนเพิ่ม ผมบอกเลยครับ ผมเฮ็ดสำเร็จแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนความคิดเด้อพี่น้องทำแล้วยั่งยืนครับ มีกินมีใช้ทุกวัน ไม่ได้ไปกู้มากิน หนทางรอด การทำเกษตรกรรมกับความยั่งยืน หรือว่าเกษตรกรบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านนาเฮาเฮ็ดจั่งใดพี่น้องจะมีความยั่งยืน หรือว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำสำหรับกับผมขอแนะนำครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำบ่ต้องกู้ได้บ่บ่ต้องกู้ธนาคารมาลงทุนได้บ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเป็น อี พี ที่ สามสิบหก ครับพี่น้องเด้อกับผมบ่าววินพิณซิ่งครับ กับผมบ่าววินพิณซิ่ง ขอนำเสนอการทำสวนครับ สวนผสมผสานครับสำหรับบ้านสวนครับแห่งนี้ครับ พี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดครับ คิดว่าอยากมาอยู่บ้านลาออกจากงานหรือว่าตกงาน หรือว่าถูกออกจากงานครับพี่น้อง วิธีงานสองงานก็เฮ็ดได้ครับ ความยั่งยืนแน่นอนครับ ผมเฮ็ดมาแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว ผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วครับ ช่วงนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง กับผมเฮ็ดมากะเกือบ สี่ ปีแล้วครับ พี่น้องเด้อ สาม ปีกว่าครับ สวนหลังบ้าน สวนบ่ใหญ่ดอกครับ เนื้อที่ก็บ่ถึงไร่ดีครับ ก็ถือว่าทุกมื้อนี้ครับ กล้วยก็ออกเครือประมาณทุกเดือนครับ ตอนนี้ก็หลังผมนี่ก็ออก สามสิบสี่สิบ เครือแล้ว หรือว่าต่อไปก็สิมะม่วงครับ ต่อไปมะม่วง ต่อไปก็สิบักเขียบบักน้อยนาสลับกันไปครับพี่น้องเด้อ มักนอกมักนาวนี่มีขายตลอดครับ กับผมครับเป็นพ่อค้ามาก่อนครับพี่น้องเด้อ สำหรับว่าต้องอายครับ มีอะไรก็เก็บไปขายตลาดนัดตลาดสด มีทุกหมองทุกหัวละแหงครับพี่น้อง บ่ต้องกลัวว่าเฮาสิอยู่บ่ได้ครับ สำหรับผมบ่บ่เคยกู้ครับพี่น้องเด้อ บ่เคยกู้ บ่เคยเป็นสมาชิกคือเพิ่น หรือว่าหลายๆท่านหลายๆคน มีโครงการเลี้ยงวัวเลี้ยงงัว ส่วนมากผมเฮ็ดมาหมดแล้วครับ แต่ว่าใช้เงินตัวเองครับ เพราะว่าสิเป็นเฮ็ดสวนผสมผสาน ผมว่าเฮ็ดแบบนี้แหละครับ บ่เมื่อยแล้วครับ เฮ็ดแบบผสมผสานบ้านสวนเฮานี่บ่เมื่อยครับ แล้วก็อยู่ได้ด้วย มีพืชผัก มีผลไม้ขายหมุนเวียนกันไป และไม่เหนื่อยครับพี่น้อง อันดับแรกครับพี่น้องเด้อ สำหรับผู้มีพื้นดินครับ ยิ่งดินดี น้ำดีครับพี่น้อง ดินดีน้ำดีครับ ถือว่าโชคดีที่สุด ผมนี่ถือว่าดินดีอยู่ครับแต่น้ำบ่ปานใดครับพี่น้องเด้อ น้ำนี่แหล่งน้ำนี่เจาะบาดาลลงไปลึกมันก็สิเจอน้ำเค็มครับพี่น้องได้ก็เลยขุดบ่อเอาครับ ขุดบ่อเอา ขุดบ่อนี่ลึกประมาณสิบห้าเมตรนี่แหละครับพี่น้องขุดบ่อเอาใส่ปั๊ม ดูดขึ้นมาใส่ ก็ถือว่าพ่อทุเลาได้ครับสี่เดือนสามเดือนข้างหน้านี่ครับก็พ่อทุเลาไปได้อยู่ อาจสิต้นไม้บ่ตายครับเพราะว่า แต่ว่าตกมาหน้าฝนกับปล่อยครับพี่น้องเด้อสำหรับสวนผสมผสานหลังบ้าน บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับพี่น้องแค่เรามีที่ครับมีที่งานสองงานครับพี่น้องมีพืชไม้สำหรับเขาเหมาะ กับพื้นดินเฮาก็นำมาปลูกครับพี่น้องเด้อยิ่งผู้มีทุนมาจากกรุงเทพนี่ยิ่งดีครับพี่น้อง สำหรับผมก็เคยมีทุนมาแล้วมาเฮ็ดลองมึงแล้วล้มเหลวบ้าง หรือว่าประสบความสำเร็จบ้างแต่ว่าลองผิดลองถูกกันหลายอย่างครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ว่า บ่มีปัญญา อ่าอยู่ได้ผมว่าอยู่ได้ชิวๆครับณเวลานี้ครับพี่น้องเด้อ สภาวะจะเป็นจังไดครับกับผมอยู่ได้ครับเพราะว่า กล้วยก็ได้ไปขายตลาดนัดทุกอาทิตย์ มะนาวก็ได้ไปขายหรือว่าผักพื้นบ้านก็ได้ขายตลอดครับ มีเงินยังชีพตลอดครับผมบ่คิดร่ำรวยแล้วครับพี่น้องบ่คิดร่ำรวยแล้วคิดว่าอยู่ได้เราไม่เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มหรือว่าหนี้ครัวเรือนเพิ่มครับพี่น้อง หรือว่าหลายท่านหลายคนก็ว่า มาอยู่อีสานอยู่อีสานแล้วจะทำอะไรกินเพิ่นว่า เริ่มจุดแรกๆครับพี่น้องเด้อแนะนำครับมีทีอันดับแรกครับแล้วก็เอาแหล่งน้ำมาก่อนครับพี่น้องแล้วก็เริ่มปลูกครับ สำคัญบ่สำคัญครับแหล่งน้ำกับดินเด้อ ยิ่งมีบ้านอยู่แล้วครับ หรือว่ามีที่ดินจักงานสองงานหรือว่าหนึ่งไร่ยิ่งดีครับพี่น้องเด้อสำหรับสวน บ้านสวนนี่ความยั่งยืนแน่นอนครับพี่น้อง บ่ต้องไปเว้าถึงเรื่องหน้า เรื่องหน้าโคกดงนาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับผมก็ทดสอบเพื่อกันครับ ล้มเหลวบ้างดีบ้างแต่ว่าที่ความยั่งยืนนี่สู่เฮ็ดบ้านสวนบ่ได้ครับพี่น้องเด้อเฮ็ดบ้านสวนผมเราสามารถปลูกได้ครับปลูกผักสวนครัวก็ปลูกได้แต่ผมขยันผมบ่ขยันปานนั้น <laughs> เพราะผักสวนครัวนี่มันต้อง อ่าล้อมให้ดีครับปัญหาก็คือใกล้บ้านมันหลายครับพี่น้อง ต้องล้อมให้หลาย ผักสวนครัวผมก็เลยเรียกเอาแต่พืชผักที่มันยืนต้น ที่พวกไก่พวกหยังมัน ขึ้นบ่ถึงครับ กะสวนหลังบ้านนี่กะ บ่ได้กล้วยสายพันธุ์เดียวครับกล้วยประมาณสี่สาตาหาสายพันธุ์ครับ ปลูกผสมผสานกันไปมะละกอก็ปลูกมะละกอฮอลแลนด์ครับเพราะว่าขายหน่วยสุกได้ราคาดี เอาไปขายแย่งกันซื้อครับหน่วยสี่สิบห้าสิบบาทแย่งกันซื้อครับมะละกอฮอลแลนด์ครับ หรือว่าจะเป็นกล้วยบ่ครับกล้วยข้าเป็นดิดผมปลูกหลังบ้านนี่ก็ โอ้เครือหนึ่งนี่ ได้อยู่ได้ครับสามสี่ร้อยครับ ขนาดเอาไปขายเองครับ ขายเองก็บ่ได้ขายแพงครับหวีละสี่สิบห้าสิบบาทหกสิบบาท เพราะว่ามันออกปริมาณเยอะ หรือว่าจะเป็นมะนาวครับสิบลูกสิบบาทครับก็แย่งกันซื้อครับพี่น้องเฮาบ่ต้องขายแพงดอกขายเพื่อให้ดำรงชีพอยู่ได้ หรือว่า ก่อนสิสำเร็จแบบนี้ บางท่านบางคนกะว่ากว่าสิได้มันก็แม่นอยู่ครับต้องใช้เวลาประมาณสามปีสี่ปีครับกว่าสิได้มาแบบนี้ หรือว่า อ่าอย่างเช่นหลังบ้านผมนี่กระท้อนครับกระท้อนก็มีอยู่สองต้นครับ กระท้อนปุยฝ้ายผมก็ปลูกไว้เมื่อสิบกว่าปีแล้วหรือว่ามะม่วงครับ มะม่วงเขียวเสวยบ้างมะม่วงอ่า อ่าอีหยังมะม่วงแรดหรือว่ามะม่วงสามฤดูก็ปลูกไว้เมื่อสิบกว่าปีแล้วครับเริ่มมาปลูกไว้ ก็ถือว่าโอเคครับตอนนี้ผลผลิตหรือว่ามะม่วงแก้วก็ได้ไปขายครับอีกจักหน่อยก็ออกดอกออกลูกครับปลูกหลายก็บ่ดีครับพี่น้องปลูกหลายก็บ่ดีมันงำกันครับมะม่วงผมปลูกไม่เกินห้าต้น หรือว่าอย่างละต้นสองต้นไปลำไยก็เริ่มปลูกแล้วครับลำไยก็เคยมีปลูก ไว้สองต้นเทีนึง พอบ่แต่งใบครับ เป็นหน่วยขึ้นมากอะโค่นล้มครับพี่น้องเด้อได้ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งครับ หรือว่าการทำเกษตรความยั่งยืนว่าพี่น้อง ตอนนี้ผมกล้าหัวเราะได้เลยครับพี่น้องใครจะว่าทำเกษตร ยากจนเป็นหนี้เป็นสินครัวเรือนเพิ่ม ผมบอกเลยครับ ผมเฮ็ดสำเร็จแล้วครับพี่น้องเพราะว่าผมเป็นพ่อค้ามาก่อนพ่อค้าขายของตลาดนัดมาก่อน ผมสามารถเอาของในสวนไปขายได้ครับผมบ่ง้อพ่อค้าคนกลาง และผมกะ บ่ได้คิดว่าทำแล้วจะไปขายนายทุนอย่างเช่นทำนาผมก็บ่เคยคิดครับ ทำแค่พอกินครับ แล้วก็ทำสวนก็ทำแค่ ให้เราดำรงชีพอยู่ได้ อยากกินหมูกินไก่ได้กินหมดครับแค่ทำสวนครับเอาไปแลกเพิ่นว่าสั้น เอาไปแลกเพิ่นได้นะครับ เอาไปขายนี่แหละครับพี่น้องเขาก็ซื้อหมูซื้อไก่เข้าตู้เย็น หรือว่าอยากผักสวนครัวเขาก็เอา เอากล้วยไปขายนี่แหละครับซื้อผักสวนครัวมากินหรือว่าอยากปลูกก็ได้ครับพี่น้องถ้าผู้ขยัน ผู้ดูแลดีรดน้ำทุกเช้าทุกเย็นนี่ผักสวนครัวก็ปลูกได้ครับถ้าน้ำมาดีแล้วยิ่งดีเลยครับสำหรับพื้นดินหลังบ้านผมนี่ดินถือว่าสุดยอดครับ บ่ต้องปรุงหยังมากมายแค่ช่วงเริ่มต้นผมปลูกผมก็โรยขี้ไก่ประมาณ สามสิบสี่สิบ สอบเองครับขี้ไก่แกบ แล้วหลังจากนั้นก็ ใส่ตะปุ๋ยเคมีนิดหน่อยครับ ห้ากิโลที่ว่านได้เป็นไรครับพี่น้องเด้อสำหรับปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่หยังมากมายครับแต่หน้าแล้งเนี่ยบ่ใส่หยังเลยครับ เอาฟางคุมอย่างเดียวครับคุมทุกเหงาเลยต้นไม้ครับขนฟางมานาสามไร่ครับขนอยู่ประมาณ สี่ห้า วันแล้วเสร็จ ก็คือบ่จ้างเขาขน ออกกำลังกายครับพี่น้องเด้อแข็งแรงดีครับขนฟาง แล้วก็ฟาง คุ้มงอเงากล้วยเงาหยังทุกสิ่งทุกอย่างครับ หรือว่าจะเป็น ต้นไม้มันก็สดชื่นครับเพราะว่ามันมีฟางคุ้มครับ ฟางคุ้มแล้วก็เฮารดน้ำไว้ ยิ่งโดนน้ำหมอกไปครับพี่น้องเด้อยิ่งโดนน้ำหมอกไปเฮากะสามารถ เอ่ออิหยังก็ บ่ต้องรดน้ำบ่อยได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งครับการจะมีต้นไม้เขียวๆแบบนี้ครับ ไปดูบางสวนครับพี่น้องเด้อไปดูบางสวนครับพาเดินไปเรื่อยๆไปดูบางสวนครับว่าได้เขียวแบบนี้ครับพี่น้องว่าได้เขียวแบบนี้ หรือว่าหลายท่านหลายคนปลูกจะใส่ปุ๋ยยังเหมือนว่า ปุ๋ยนี่ผมเลิกใส่มาสองเดือนแล้วครับพี่น้องปุ๋ยนี่ผมเลิกใส่มา สองเดือนแล้ว ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับรดน้ำเอาฟางคุมอย่างเดียวครับพี่น้องเด้อเอาฟางคุมอย่างเดียว หรือว่า ปุ๋ยนี่เขากะเอาบำรุงไว้ตั้งแต่เริ่ม เริ่มเอากล้วยลงแล้วครับพี่น้องทำไมต้องล้อมรั้วกันวะ ล้อมรั้วละกันได้ดีที่สุดครับ กันพวกเอ่องัว พวกหยังห้าเทียเพิ่นขาดมาหรือว่า งัวเพิ่นออกคอกมาครับก็กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ เพราะว่า อีกปัจจัยหนึ่งครับ ตอนนี้แถวนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าพี่น้องกล้วยน้ำว้าว่าท่านออกเครือบันไดครับเพราะว่าอายุเขาหลายครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่ผมเคยปลูกอยู่ครับแต่ว่า ช่วงนั้นมันเป็นตายพ่ายเหมือนครับล่มเหลวไปผมก็เลยว่าปีที่แล้วครับปลูกปลูกช่วงก่อนฝนนี่แหละ ก็คิดว่า ก็สิออกก่อนสงกรานต์อยู่ครับกล้วยน้ำว้าครับ แต่ว่ากล้วยไข่ปลูกพร้อมกันออกหมดแล้วครับพี่น้องกล้วยไข่ กล้วยไข่กำแพงเพชรนี่ ปลูกอยู่สี่หากอครับออกปีออกเครือหมดแล้ว หรือว่าจะเป็นหอมคาเวนดิชนี่ออกหลายครับสามสิบสี่สิบเครือครับพี่น้องเด้อ สำหรับสวนหลังบ้านนี่บ่ได้บ่ได้น้อยหนาครับ กล้าท้าได้เลยว่านี่กล้วยหอมทับหอมทองแขนทองครับพี่น้อง บอกว่าบ่อึดครับตอนนี้หมากไม่บ่อึด หรือว่าจะเป็นกล้วยคาเวนดิชครับนี่ เจ้าเพิ่นยังคือใส่ถุงปุ๋ยห่อเพิ่นวะ <laughs> ถุงน้อยห่อบ่ได้ครับพี่น้องเด้อถุงเล็กห่อไม่ได้เพราะว่าเวลาเขาโตขึ้นมากก็ใหญ่ขึ้นมากครับพี่น้องเมื่อวานก็ตัดไปสองเครือครับ บ่มไว้จะไปตลาดครับพี่น้องเด้อ บ่มกล้วยคาเวนดิชบ่มจังไดกะไปเมืองคลิปผมบ่มกล้วยไว้ได้ครับ บ่มไม่ง่ายครับบ่มสูตรบ้านๆผมห้าวันหกวันกินได้ครับกล้วยคาเวนดิช เหลืองคือกันครับแต่ว่าเหลืองหลายครับจะเหลืองสู่หอมทองได้บ่กับบ่สู่ครับแต่ว่ากะเหลือง ซ้ำใดซ้ำหนึ่งแต่ว่าเนื้อมันเขาก็อร่อยครับกล้วยคาเวนดิชเขาชอบเย็นเด้อเขาบ่ได้ชอบ เขาบ่ได้ชอบ ร้อนร้อนอบอ้าวนี่เขาไม่ชอบครับ ยิ่งอยู่ในห้องแอร์ ยิ่งดีครับพี่น้อง กับผมเคยไปเดินห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆครับ ห้างแบบเขาขายกล้วยคาเวนดิชล่ะ สามลูกเลยครับพี่น้องเขาบ่มไว้แล้วผมเลยมึงราคาโอ้ยี่สิบเก้าบาทโอ้ แต่ผมขายได้คือเขาคือสิดีเพิ่นว่า ก็บ่ได้เป็นหยังครับถือว่าไปแบ่งพี่น้องกินหรือว่าคู่บ่เคยกิน บางท่านก็บอกว่ามันบ่แซ่บจักเพิ่นเอาอิหยังมาเปรียบหรือว่าเพิ่นไปอั่นซื้อกล้วยหอมเขียวโบราณบ้านเฮามากิน แต่คาเวนดิชนี่ผมว่ามันเป็นกล้วยที่อร่อยที่สุดครับยิ่งกินกับกาแฟ ถามว่ามันหวานหลายบ่ก็เปรียบเทียบใส่หอมทองครับพี่น้อง เปรียบเทียบใส่หอมทองนี่หอมทองถ้าเป็นเก้าสิบครับคาเวนดิชให้แปดสิบครับพี่น้องเด้อ ลางคนว่าเนื้อมันเหลวครับถ้าอยู่อากาศร้อนเนื้อเหลวครับคาเวนดิชเด้อถ้าอยู่อากาศเย็นนี่เนื้อจะเหนียวครับอร่อยด้วยหอมด้วยครับพี่น้องเด้อ ครับฝากไว้ครับกล้วยคาเวนดิชอีสานบ้านผมครับร้อยเอ็ดนี่ละ สุดยอดเลยครับพี่น้องปลูกได้ แต่บ่แนะนำให้ปลูกโคกหนองนาเด้อเพราะว่าโคกหนองนาเนี่ย มัน มันร้อนครับ ภาคอีสานนี่ดินแห้งแล้งมันหลายครับปลูกปลูกในสวนจะดีที่สุดครับปลูกในสวนพื้นที่ราบแบบนี้แหละครับพี่น้อง ปลูกก่อนฝนมายิ่งดีครับแต่ว่าผมเนี่ยปลูกได้ทุกมะทุกเมื่อครับเพราะว่า อยู่บ้านสวนทุกวันนอนเฝ้าทุกมื้อ ดีดพิณกล่อมสวนกล้วยเพิ่นว่า <laughs> เอาพี่น้องเด้อดีดพิณกล่อมสวนกล้วยกล้วยจะได้งามเพิ่นว่าว่าสั่น หรือว่า ครับปลูกแซมได้หมดครับพี่น้องเด้อกระปอกกะเพราครับปลูกแซมได้หมดกระปอกกะเพราปลูกแซมได้หมดอยากกินผักกะเพราปลูกแซมได้หมด อ่ะบอกกล้วยคาเวนดิชครับนี่ถ้าเฮาบำรุงดีครับพี่น้อง ต้นมันสูงเติบอยู่เด้ครับสองเมตรขึ้นอยู่เด้ครับแต่ว่าเครือเขาก็ใหญ่ครับพี่น้องเด้อแต่ต้นบ่สูงเครือก็บ่ใหญ่ครับพี่น้องถ้าบำรุงดีๆแบบนี้ครับพี่น้องเด้อ เอ่อใส่ปุ๋ยบ่อยๆรดน้ำบ่อยๆพรวนดินบ่อยๆต้นสูงแบบนี้เครือเขาจะใหญ่ครับเนี่ย เครือนี่ได้สิบ สิบหวีครับพี่น้อง สำหรับกล้วยคาเวนดิช เป็นข่าเป็นตะไคร้ปลูกร่วมกันไว้ได้ครับในแซมไว้ได้เลยครับพี่น้องเด้อ ปลูกแซมไว้ได้ครับพี่น้องอ่ะนี่ สำหรับกล้วยคาเวนดิช นี่ถ้ามันบ่สูงครับบำรุงบ่ดี มันก็จะออกเป็นแนวนี้ครับต้นบ่สูงครับแต่พอกินได้อยู่ครับหกหวีครับ บ่สมบูรณ์มันไหนเพราะว่าช่วงหน้าแล้งขุดนอไปปลูกครับขุดนอไปขยายพันธุ์ หรือว่านี่ ปลูกได้สามเดือนครับพี่น้องเด้อ ปลูกได้สามเดือนปุ้ยกล้วยคาเวนดิชเนี่ย ถ้าบำรุงดีจะออกแบบนี้ครับพี่น้อง หน่อเล็กๆเองปลูกโดยว่าต้องตัด ก็งามได้ครับพี่น้องว่าต้องตัดยอดตัดต้นปลูกแบบธรรมชาติเลยครับ ตัดหน่อเล็กๆมาปลูก ครับ สวนหลังบ้านแห่งนี้ครับนะมึงเอาโลดพี่น้อง ว่าเป็นต้นไม้ป่าครับต้นไม้กินรวมกันรวมญาติ หรือว่าจะเป็นมะม่วงบักเขียบก่อน มะม่วงกระท้อน ผักพื้นบ้านสลับกันไป อยู่เย็นเป็นสุขว่าคนวะ ซับสำหรับ คนคิดอยากมาเฮ็ดคือผมครับแนะนำง่ายๆครับพี่น้องยิ่งมีเงินทุนสักก้อนเนี่ยเอามาสำรองใส่ครับเพราะว่ากว่าจะเห็นผลเนี่ย มันปลูกกล้วยกับต้องปีหนึ่งขึ้นหรือว่าปลูกไม้ยืนต้นก็ต้อง สามสี่ ปีห้าปีขึ้นครับพี่น้องเด้อ สามสี่ ปีขึ้นเฮาก็จังสิได้ ผลผลิตได้ขาย อย่างเช่นนี่นี่แล้ว สัตว์เฮาปลูกบักซีดาครับปลูกบักซีดา ส่วนมากผมจะบ่เน้นกิ่งตอนมันเลยครับบักซีดาเด้อเพราะว่าเคยปลูกกิ่งตอนแล้ว บักซีดานี่ก็ต้องสองปีสามปีขึ้นผมจะใส่อ่าแบบ ที่เขาอ่าเพาะเม็ดหรือว่าบ่ได้แม่นกิ่งตอนครับ มันจะแตกแขนงดีแล้วก็ทนทานครับ หรือว่ากล้วยนี่ขยายหน่อได้ครับขยายหน่อได้แต่ว่ากะ เฮาบ่ได้เก่งเพาะเนื้อเยื่อครับพี่น้องเด้อ อ้อยครับอ้อยก็ทดสอบปลูกอยู่เด้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าอ้อยแดงหวานนี่ยังจักอย่างนี่แหละน้ำผึ้งนี่แหละครับลองปลูกคือกันครับ ปลูกอยู่สองกอก็หกแล้วครับ หรือว่าบางท่านบางคน ว่าเฮ็ดเกษตรจังใดเกษตรกรรมจังใด จะมีความยั่งยืน ถ้าเฮาคิดว่าทำแล้วร่ำรวยครับ เปลี่ยนความคิดเด้อพี่น้องทำแล้วยั่งยืนครับ มีกินมีใช้ทุกวัน ไม่ได้ไปกู้มากินบ่ต้อง หนีไปเฮ็ดงานต่างประเทศ บ่ต้องหนีจากบ้านไปทำงานต่างไกลครับ เราอยู่ได้ครับอีสานบ้านนาครับพี่น้องฝากไว้ให้คิดครับฝากไว้ทุกท่านทุกคนเด้อก่อนจากลาครับกับผมบ่าววินพิณซิ่งครับ ฝากครับพี่น้องเฮ็ดเกษตรกรรม เฮ็ดกับเป็นเกษตรกรครับ อย่าตามกระแสหลายครับพี่น้องอย่าตามกระแสหลายเด้อ เฮ็ดแบบ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ เฮ็ดแบบกับผมนี่แหละเคยทำมากับว่าว่าบ่ได้บ่แม่นล้มเหลวก็เคยล้มเหลวมาก่อนอยู่ครับลองผิดลองถูกมาก่อนก่อนจะมาเป็นแบบนี้ครับพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับขอบคุณขอบคุณ